สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับ VickyM Channel แล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมวิกกี้จะทำคลิปสนุกๆให้คุณผู้ชมดูนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันเสาร์แล้ววิกกี้ก็ตื่นแต่เช้านะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของวิกกี้แล้วก็วันนี้นะคะวิกกี้จะทำเที่ยวกับสาวๆนะคะ girl trip นะคะ girl trip เนี่ยก็หมายถึงว่าไปเที่ยวแต่ผู้หญิงนะคะ ไม่มีผู้ชายนะคะ ไม่มีลูกไม่มีสามีนะคะ เพราะฉะนั้นวิกกี้ก็จะ หนีไปเที่ยวนะคะ ไม่ให้คุณนเรนกับน้องฟ้าใสไปด้วย ซึ่งก็จะไปกับเพื่อนสาวๆนะคะ ใครไปบ้านก็รอชมกันนะคะ แล้วก็ พ่อลูกเขาจะอยู่กันยังไงนะคะสองคนนี้ก็คอยดูว่าเขา หลังจากวิกกลับมาแล้วนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ นี่ก็เป็นทริปแรกนะคะ ตั้งแต่น้องฟ้าใสมาอยู่อเมริกาหนึ่งปีแล้ววิกกี้ไม่เคยไปเที่ยวไหนกับเพื่อนเลย แล้วก็ยังไม่เคยห่างจากคุณนเรนปีนี้นะคะปกติก็ไปเมืองไทยถ้าไปเมืองไทยไปคนเดียวเป็นเดือนเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้ ยังไม่เคยได้ไปไหน กับเพื่อนๆเลยนะคะ ก็เป็นคลิปที่แบบว่าแม่ได้ไป relax นะคะ เดี๋ยวแม่จะพาคุณผู้ชมไปเอ่อ hot spring นะคะ hot spring ก็คือบ่อน้ำแร่นะคะ ใหญ่มากๆ แล้วก็สวยมากๆด้วยคุณผู้ชมรอติดตามเลยนะคะ แล้วก็เอ่อ เพื่อจะมารับตอนเก้าโมงตอนนี้แปดโมงเดี๋ยวแม่จะนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ไปกิน ในรถนะคะ แล้วก็จะทำไข่เจียวกุ้งสับไปกิน เดี๋ยวชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมจัดกระเป๋าไปหนึ่งวันนะคะ ไปแค่หนึ่งวันนะสภาพขนาดนี้ ให้เห็นหมดทุกอย่างดิ
All right. You gonna eat for us,
อือฮึ
Okay.
ทำไมต้องคิดว่าน้ำไปเยอะ
อ๋อ ก็อยู่ในอัน hot spring นะ ต้องว่ายน้ำทุกวันอ่ะ ว่ายเสร็จแล้วก็ไปหาข้าวกินแล้วก็มาว่ายอีก
แต่ว่าวันเดียวนะ
หนึ่งคืนสองวันจะลูก
แต่ว่ายน้ำก็สองคืนเลยเหรอ
จ้ะ ตอนตอนบ่ายบ่ายตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้า
อะไรเนี่ยสีน้ำเงิน
ชุดดินเนอร์
ไม่ใส่ชุดว่ายน้ำดินเนอร์
พอละ ลืมมานั่งฝั่งนี้ โอ้โห เอาละค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็ออกมาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ แล้วตอนนี้นะคะหิมะตกหนักมากนะคะรถก็ติดเพราะฉะนั้นเราก็ไปไหนไม่ได้นะคะรถขยับเขยื้อนไม่ได้เราก็เลยนั่งรอชมบรรยากาศหิมะตกปรอยๆนะคะ แล้วก็เออรถขับผ่านไปผ่านมานะคะ อากาศก็เย็นสบายด้านนอกแต่ข้างในรถก็อุ่นสบายนะคะ รอชมกันเลยนะคะว่าเราจะผ่านหิมะตรงนี้ไปได้หรือเปล่านะคะ รอชมค่ะ
บอกแล้วว่าออกไปเต้นกันทุกคันเนี่ยสนุก ออกมาหมดเลยเนี่ยเต้น เอ๊ะเอ๊ะแค่ไปเดินลงเลยแล้วออกข่าวเลย ประเทศลงมาเต้นกันลงมาเต้นกันเนี่ย
ติ๊กต็อกไหมติ๊กต็อก
หนูว่าไอ้ขาวๆมาจากไหนวะมาจากเสื้อหนูพี่เจ
อะไรขาว
ๆเนี่ยมันโดนไอ้นี้แล้วมันขูดกันแล้วมันออกเสื้อมันออกมันขูดกันเหมือนกับมัน spark กันอะ
ปะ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 แบบนี้
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเลยครึ่งทางแล้วนะคะ ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งจะถึงจุดหมายนะคะ เดี๋ยวยังไงก็รอชม hot spring ที่วิกกี้จะพาไปเลยนะคะ เดี๋ยว รอติดตามคลิปหน้าเลยนะคะ วันนี้ก็จบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวรออาภาคต่อนะคะ แน่นอนนะคะ ใครอยากเห็นวิกกี้ใส่ชุดว่ายน้ำบิกินี่หรือว่าจะใส่ swimsuit ยังไงนะคะ รอชมเลยค่ะ รอลุ้นเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ